การทำงานของน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร InterClean ที่มีกานพลูเป็นตัวยาสำคัญเนี่ยกานพลูจะเป็นตัวที่ไป ชำระล้าง ปาก ฟันซอกฟันได้อย่างสะอาด เวลาก่อนใช้นี่ลักษณะของน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรมันก็จะเป็นลักษณะของเหมือนน้ำนมคือมี drop หรือมีหยดเล็กๆของน้ำมันอยู่ในลอยอยู่ในน้ำ เวลาเราใช้ไปกลั้วปากเนี่ยไอ้ drop หรือว่าตัวยากานพลูเล็กๆที่มันอยู่ในน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร InterClean เนี่ยมันจะไปช่วยกันดูดซากของแบคทีเรียดูดซากของอาหารต่างๆแล้วมันก็จะรวมตัวกันทำให้เกิดเป็นสีที่ชัดเจนเป็นยวงออกมาหลังจากที่ท่านกลั้วปาก ให้ใช้เวลากลั้วปากประมาณ30วินาทีถึง60วินาทีถ้ายิ่งนานกว่านี้ก็ยิ่งดีท่านจะได้ทำความสะอาดปากได้เกลี้ยงเกลาเวลาเรา บ้วนออกมาใส่ใน อ่างอาบน้ำสีขาวๆท่านจะเห็นคราบของ ซากแบคทีเรียปนกับ พวกเศษอาหารเป็นสีน้ำตาลออกมาชัดเจนมากนี่คือประสิทธิภาพของน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร InterClean ที่ทำความสะอาดปากของท่านได้อย่างดีเยี่ยม นี่คือคุณภาพของ น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร InterClean ที่มีกานพลูเป็นตัวยาหลักเหนือกว่าการแปรงฟันครับ
อะไรนะ
คุณผู้ชมครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่องปากนะครับหลายคนบอกว่าแปรงฟันแล้วเช้าเย็นหรือว่าเช้ากับก่อนนอนเนี่ยทำไมกลิ่นปากมันยังมีอยู่หรือว่ายังมีอาการฟันผุหรือว่าเสียวฟันอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าแปรงฟันดีมันดีอยู่แล้วแต่มันยังสะอาดไม่พอนะครับในการที่จะต้องมีตัวช่วยดีๆเพิ่มเติมเข้าไปกับ
ค่ะ ค่ะ
InterClean ตัวนี้เพราะว่า InterClean ตัวนี้ครับมีส่วนผสมของ3สมุนไพรที่เป็นธรรมชาติแท้
ใช่
100% ไม่ว่าจะเป็นกลานพูดอกพิกุลนะครับแล้วก็ใบสะระแหน่ที่เป็นสารประสานในการที่จะดึงคราบสิ่งสกปรกที่อยู่ตามซอกฟันลึกๆเนี่ยออกมาคือเขามีหน้าที่ในการที่ดูดสกปรกออกมาสิ่งสกปรกแบคทีเรียคราบอาหารออกมาทำให้ปากของเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือค่าแบคทีเรียจะลดน้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะ
ค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเช้าของคุณเป็นเช้าที่สดใส ใครที่มีครูอยู่ข้างๆนะ ตื่นปุ๊บคุณจะ Morning Kiss ได้อย่างมั่นใจแล้ววันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะ
ครับ
1 ขวดเนี่ยปกติเราจำหน่ายอยู่ที่ขวดละ 350 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณสั่งเซตนี้ไปนะ 3 ขวด 3 ขวดราคา 1,050 บาท เราแถมให้คุณเพิ่มอีก 2 ขวด คือซื้อ 3 แถม 2
ถูกต้อง
เอาไปใช้กันทั้งครอบครัวเลยนำไปฝากคนที่คุณรักก็ได้ ลองใช้เองแล้วคุณจะรู้ว่าเช้าทุกเช้าเนี่ยมันสดชื่น มันสดใสพร้อมที่จะออกไปเจอกับผู้คนแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง และวิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าที่เราแถมไปเนี่ยจะมีถ้วยตวงด้วย
ค่ะ
หลายคนบอกว่าถ้ากลัวจะแสบปากก็ครึ่งหนึ่ง
ผสมน้ำได้ไหม
ผสมน้ำอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ วิธีการกลั้วปากก็คือ 30 วินาทีขึ้นไป หรือมากกว่านั้นยิ่งนานยิ่งดีแล้วกันนะฮะก็สามารถที่กลั้วปากกันได้
ใช่ค่ะ
มากแค่นั้นก็คือสามารถที่จะเพิ่มความสดชื่นภายในช่องปากของเราได้แล้ว ที่สำคัญคือบอกว่าเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติแท้ 100%กานพลูดอกพิกุลแล้วก็ใบสะระแหน่ด้วย เดี๋ยวเรามีวิธีก่อนนี่ก่อนใช้เดี๋ยวให้ดูก่อนเลย
นี่ อันนี้คือภาพก่อนใช้สีสวยไหม
สีสวยมาก
สีนวลมาก ตอนแรกเห็นปุ๊บคิดว่าน้ำมังคุด
ครับ
<laughs> จะดื่มไปอยู่แล้ว แต่พอดื่ม
เดี๋ยวดูหลังใช้
กุ๊ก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 
นี่
บ้วนออกมาปั๊บเป็นแบบนี้ค่ะคุณขา นี่คือ
คือหลายคนบอกว่าเนี่ยไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
มันคือแบคทีเรียแล้วก็คราบสิ่งสกปรกที่อยู่ในซอกปากของเรา
ใช
ที่อ่ยู่ตามแบบว่าซอกฟันที่มันลึกๆเนี่ยขนแปรงไม่สามารถเข้าไปถึง แต่ว่า InterClean ตัวนี้แหละเขาจะสามารถดึงดูดคราบแบคทีเรียสิ่งสกปรกแบบนั้นออกมาได้จับตัวเป็นก้อนอย่างนี้เลย
ค่ะ คือหลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกว่า InterClean ของเราอ่ะมันผสมน้ำมันหรือเปล่าเวลาบ้วนปากออกมาแล้วมันถึงได้แยกตัวไม่มีนะ
ไม่มีเลย
อันนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันแต่อย่างใดแต่คราบมันเป็นคราบแบคทีเรียคราบหินปูนคราบสิ่งสกปรกที่มันอยู่ในช่องปากที่มันมาจากน้ำลายของเราที่มันมาจากฟันของเราเนี่ยพอบ้วนปุ๊บมันจะเป็นแบบนั้น
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้เราอยากให้คุณเนี่ยได้มีความมั่นใจในทุกเช้าและก่อนนอนด้วยปากที่หอมสะอาดสดชื่นกับโปรโมชั่นดีๆค่ะ1ขวด350 บาทแต่คุณซื้อเช้าวันนี้3ขวดเราแถมให้ไปอีก2ขวดฟรีๆเลยในราคา 1,050 บาทค่ะ
ใช่แล้วครับคุ้มๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ 0853458833 0853458844 หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่เราจัดมาให้ในเช้าวันนี้ครับและสำหรับวันนี้ครับรายการ 5 เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วนะครับเรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ